อ่าสวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาเรื่องความสำคัญและหน้าที่ของระบบกล้ามเนื้อ วันนี้จะเป็นในเรื่องของการทบทวนข้อสอบเนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเมื่อนักเรียนได้ศึกษา สรุปของความสำคัญและหน้าที่ของระบบกล้ามเนื้อแล้ว อาทิตย์หน้าเราจะสอบในชั่วโมงเนาะ สอบเก็บคะแนนกัน อ่ะโอเค งั้นเราไปเริ่มเรียนความสำคัญและหน้าที่ของระบบกล้ามเนื้อกันเลยนะคะ ความสำคัญและหน้าที่ของระบบกล้ามเนื้อคุณครูก็ได้สรุปได้มีดังนี้นะคะอ่านักเรียนก่อนอื่นนักเรียนคิดว่าระบบกล้ามเนื้อมีความสำคัญอย่างไร ระบบกล้ามเนื้อมีความสำคัญทำให้ร่างกายเกิดการเคลื่อนไหว ระบบกล้ามเนื้อ หน้าที่ของระบบกล้ามเนื้อ หนึ่ง คงรูปร่างท่าทางของร่างกาย สอง ยึดข้อต่อไว้ด้วยกัน สาม ทำให้ร่างกายเกิดการเคลื่อนไหว สี่ รักษาและดับอุณหภูมิของร่างกาย และห้า ป้องกันอวัยวะบางส่วนจากภายนอก ก่อนหน้านี้เราก็ได้เรียนเรื่องนี้ไปแล้วเนาะ แต่วันนี้คุณครูสรุปให้เป็นใจความสำคัญเพื่อนักเรียนที่จะได้จำเนื้อหาได้ง่ายๆมากยิ่งขึ้นเนาะ นักเรียนคิดว่ากล้ามเนื้อในแต่ละส่วนของร่างกายเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เอ๊ะ เหมือนหรือแตกต่าง อ่ะ เรามาดูประเภทของกล้ามเนื้อ ประเภทของกล้ามเนื้อประกอบไปด้วยสามชนิดสามอย่าง หนึ่ง กล้ามเนื้อลาย สอง กล้ามเนื้อเรียบ สาม กล้ามเนื้อหัวใจเนาะ อ่ะ กล้ามเนื้อลายเป็นกล้ามเนื้อที่มีมากที่สุดในร่างกายของเรา ช่วยในการเคลื่อนไหวและพยุงร่างกาย ทำงานภายใต้การควบคุมของสมองนะคะ เส้นใยของเนื้อลาย อ่า จะมีลักษณะดังนี้เลยนะ ให้นักเรียนดูตามนะคะ อ่ะ สอง กล้ามเนื้อเรียบ พบได้ในอวัยวะภายในของร่างกาย เป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะ ทำงานนอกเหนือการควบคุมของสมอง อ่ะ อันนี้นอกเหนือนะลูกนะ เส้นใยกล้ามเนื้อเรียบจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ นักเรียนดูตามในรูปเลยนะคะ จะอยู่ในช่วงนี้เนาะ อ่ะ โอเค และสาม กล้ามเนื้อหัวใจ เป็นกล้ามเนื้อที่พบในหัวใจเท่านั้นนะคะ ทำให้เกิดการเต้นของหัวใจ ทำงานนอกเหนือการควบคุมของสมอง นี่และในส่วนของเส้นใยของกล้ามเนื้อหัวใจจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็จะประกอบอยู่ในหัวใจ ทำให้หัวใจควบคุมการทำงานเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู ถ้าคุณครูถามว่าจะตอบได้ไหม ตอบได้หรือเปล่า ให้นักเรียนบอกชนิดของกล้ามเนื้อจากภาพที่กำหนด อ่า ถ้าคุณครูกำหนดแบบนี้ อ่ะ นักเรียนก็ต้องตอบ เป็นไงคะ กล้ามเนื้อหัวใจใช่ไหมคะ กล้ามเนื้อหัวใจเรา เอ้ย กล้ามเนื้อลายขออภัยลูก กล้ามเนื้อลายเป็นไงคะ อ่า จะมีลักษณะแบบนี้เลย ต่อไปกล้ามเนื้อเรียบจะอยู่ช่วงไหนคะ ช่วงหน้าท้องใช่ไหม อ่ะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้อยู่ในส่วนนี้ อ่ะ ต่อไปกล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อลายอันนี้คือลักษณะอยู่ในช่วงไหนคะ ช่วงบั้นท้ายใช่ไหมลูก ช่วงก้นใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วถ้ามีรูปแบบนี้ล่ะ นักเรียนก็ต้องตอบว่ากล้ามเนื้อหัวใจเนาะ อ่า ให้นักเรียนดู อ่ะ ต่อไปคุณครูจะยังไม่ให้ดูเนาะ อ่ะ ส่วนนี้ล่ะ อันนี้เรียกว่ากล้ามเนื้ออะไรลูก อยู่ช่วงนี้ กล้ามเนื้ออะไรคะ อ่า ถูกต้อง กล้ามเนื้อเรียบ และส่วนนี้ล่ะ ขึ้นแบบนี้ล่ะ นักเรียนสามารถตอบคุณครูได้ไหมลูกว่าเป็นกล้ามเนื้ออะไร อ่า คือกล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อลายจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นักเรียนต้องแยกให้ออกนะคะ กล้ามเนื้อเรียบกับกล้ามเนื้อลาย อ่ะ และส่วนนี้ล่ะ คือกล้ามเนื้ออะไรเอ่ย อยู่ตรงสมอง อยู่ตรงสมองคือกล้ามเนื้ออะไรลูก กล้ามเนื้อเรียบ โอเค อ่า อาจจะมีนักเรียนตอบถูกนะคะ อ่า และส่วนนี้ล่ะ อยู่ทั่วร่างกายของเราเลย อยู่ทั่วร่างกายของเราเลย เรียกว่ากล้ามเนื้อลาย อ่ะ และส่วนนี้อยู่ตรงทรวงอก อยู่ตรงหัวใจ เรียกว่า เรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจ อ่ะ และข้อสิบ นี่เลย เรียกว่ากล้ามเนื้อ เป็นไงคะ กล้ามเนื้อลาย อ่ะ โอเค คุณครูก็ได้สรุปเนาะว่ากล้ามเนื้อเรียบ กล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อหัวใจเป็นอย่างไร คุณครูสรุปให้คร่าวๆ นักเรียนก็ทำความเข้าใจนะคะ ระบบของกล้ามเนื้อ อ่ะ ต่อไป ต่อไปเป็นการทบทวน ต่อไปเป็นการทบทวนนะลูก อ่ะ โอเค ทบทวนหน้าที่และความสำคัญของระบบกล้ามเนื้อ ทบทวนหน้าที่และความสำคัญของระบบกล้ามเนื้อ อ่ะ โอเค จากในภาพการปฏิบัติเพื่อให้กล้ามเนื้อทำงานได้ปกติ อ่ะ การปฏิบัติเพื่อให้กล้ามเนื้อทำงานได้ปกติ จุดประสงค์ของครู คุณครูก็ได้สอนไปแล้วอีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาสั้นๆ เพื่อให้นักเรียนทำความเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะ อ่ะ จุดประสงค์ของการเรียนเรื่องนี้ก็คือให้นักเรียนอธิบายและปฏิบัติเพื่อให้กล้ามเนื้อทำงานได้ปกติ ปฏิบัติกายบริหารเพื่อให้กล้ามเนื้อทำงานได้ปกติและเห็นความสำคัญของการปฏิบัติตนเพื่อให้กล้ามเนื้อทำงานได้ปกติกล้ามเนื้อของเราสำคัญนะคะ ถ้าเราใช้กล้ามเนื้อเขาเรียกว่าอะไรอะลูกใช้กล้ามเนื้อรุนแรงจนเกินไปใช่ไหมกล้ามกล้ามเนื้อก็เกิดการอักเสบใช่ไหมอย่างเช่น นักเรียนไม่อบอุ่นร่างกายไม่วอร์มก่อนขณะที่นักเรียนไปเล่นกีฬาใช่ไหมก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อของนักเรียนเป็นไงลูกเกิดอันตรายใช่ไหมกล้ามกล้ามเนื้ออักเสบอ่ะ ทีนี้มาดู นักเรียนสามารถดูแลกล้ามเนื้อให้ทำงานได้ปกติได้อย่างไรนักเรียนสามารถดูแลกล้ามเนื้อให้ทำงานได้ปกติได้อย่างไรอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ การปฏิบัติเพื่อให้ระบบกล้ามเนื้อทำงานได้ปกติการปฏิบัติเพื่อให้ระบบกล้ามเนื้อทำงานได้ปกติเนาะอ่ะหนึ่ง ประกอบไปประกอบไปด้วยปัจจัยหลักเช่นหนึ่งอาหารอ่าถูกต้องนักเรียนต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ใช่ไหมคะสองออกกำลังกายสามใช้ การใช้กล้ามเนื้อ อ่ะทีนี้เรามาดูหนึ่ง อาหารอาหารอย่างไรล่ะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้งห้าหมู่ใช่ไหมคะเน้นรับประทานอาหารประเภทอะไรลูกประเภทโปรตีนใช่ไหมคะเนื้อนมไข่ใช่ไหมคะนักเรียนต้องเน้นประเภทนี้เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อของนักเรียน การออกกำลังกายการออกกำลังกายออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอใช่ไหมคะออกกำลังกายด้วยวิธีที่เหมาะสมกับตนเองอย่างเช่นนักเรียนสามารถเป็นไงลูก กระโดดเชือกใช่ไหมคะวิ่งอ่าคูณดาวเหยียดยืดเหยียดกล้ามเนื้อใช่ไหมลูกอ่ะสามการใช้กล้ามเนื้อการใช้กล้ามเนื้ออย่างถูกวิธีไม่ใช้กล้ามเนื้อทำงานหนักจนเกินไปไม่เหวี่ยงแขนหรือดึงแขนแรงๆอ่ะ แบบนี้ในรูปเป็นไงคะลูกผิดใช่ไหมลูก ยกของหนักจนเกินไป นักเรียนมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ก่อนและหลังออกกำลังกายหรือไม่ทุกครั้งที่เราเรียนวิชาว่ายน้ำของคุณครูหรือว่าเราไปปฏิบัติกิจกรรม อย่างเช่นไปเล่นที่สนามเนี่ยไปเล่นก่อนเล่นฟุตบอลคุณครูก็จะให้นักเรียนเป็นไงลูกยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนใช่ไหมคะนักเรียนยืดเหยียดหรือไม่ยืดเหยียดก่อน เล่นกิจกรรมออกกำลังกาย อ่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆก็คุณครูก็จะให้นักเรียนทำไงลูกไล่ตั้งแต่ศีรษะไปจรดปลายเท้าใช่ไหมคะอ่าถูกต้อง ทีนี้เรามาดูท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อคอและไหล่ ท่าที่หนึ่ง ยืดเหยียดกล้ามเนื้อคอด้านข้าง หมุนใช่ไหมลูก คุณครูจะมีให้ดึงขึ้นและดึงลงและหมุนใช่ไหมคะ ท่ายืดเหยียดกล้ามคอ กล้ามเนื้อคอและไหล่ เห็นไหมเอ่ย อ่ะนักเรียนดูตามเลยเนาะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อคอ ด้านข้างก็เอียงใช่ไหมคะ คอหัวไหล่ คอและไหล่ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อคอด้านหน้าและด้านหลัง อ่ะนักเรียนปฏิบัติตามรูปเลยนะคะลูก อ่า ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อแขน นักเรียนก็จะปฏิบัติประจำอยู่แล้วเนาะ อ่ะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแขนด้านหลัง ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแขน อ่า ในส่วนนี้เลย ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อแขนท่าที่สาม อ่า เอามือประกบไปข้างหลัง ไขว้และจับยืด ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อขา อ่า ท่าที่หนึ่ง ยืดเหยียดกล้ามเนื้อขาด้านหน้า คุณครูขออนุญาตไปไวนิดนึงเนาะ อ่า ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อขา ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อขาท่าที่สาม อ่า โอเค อ่ะ ก็จบไปแล้วเนาะ สรุป การที่กล้ามเนื้อทำงานได้เป็นปกตินั้นจะทำให้กิจกรรมต่างๆ ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนจะต้องเป็นไงลูกดูแลร่างกาย ดูแลกล้ามเนื้อโดยการที่ทานอาหารมีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ใช้กล้ามเนื้ออย่างถูกวิธี ไม่ใช้กล้ามเนื้อหนักจนเกินไป อ่ะ ทีนี้ก็จบไปแล้วในเรื่องของอะไรลูก การดูแลกล้ามเนื้อเมื่อการเกิดอาการบาดเจ็บใช่ปะอ่า ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องการดูแลรักษากล้ามเนื้อเมื่อเกิดการบาดเจ็บ อันนี้เราก็ได้เรียนในรายวิชาในรายชั่วโมงของเราไปแล้วเนาะ อ่ะ วันนี้ก็มาสรุปอีกเช่นเคย อ่า จุดประสงค์ก็คือเป็นไงลูก อธิบายวิธีการดูแลรักษากล้ามเนื้อเมื่อเกิดการบาดเจ็บได้ ฝึกปฏิบัติการปฐมพยาบาลการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้ เห็นความสำคัญของการดูแลรักษากล้ามเนื้อ เมื่อเกิดการบาดเจ็บได้ อ่า โอเค นักเรียนสังเกตจากในรูป นักเรียนสังเกตจากในรูปผู้ชายคนนี้เป็นไงลูก เจ็บ เจ็บเข่าใช่ไหมคะ เจ็บข้อเจ็บเข่าจากการอะไรลูก วิ่งหรือออกกำลังกายใช่ไหมคะ อ่า อย่างในรูปนี้ผู้หญิงกำลังใช้สเปรย์เย็นใช่ไหมคะ ฉีดเพื่อบรรเทาอาการบาดเจ็บ อันนี้อาจจะเกิดตะคริวเนาะ ผู้ชายคนนี้อาจจะเกิดตะคริวเล็กน้อย นักเรียนคิดว่าการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อเนี่ยเกิดได้จากสาเหตุใดบ้าง นักเรียนคิดว่าการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อเกิดได้จากสาเหตุใดบ้าง อ่ะทีนี้มาดู สาเหตุของการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ หนึ่ง การเล่นกีฬา สอง การออกกำลังกาย สาม อุบัติเหตุ นักเรียนคิดว่านักเรียนจะเกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อในสามข้อเนี้ย เกิดจากอะไรมากที่สุดบ่อยที่สุดของนักเรียนก็คือเกิดจากการอะไรลูกการเล่นกีฬาใช่ไหมการเล่นฟุตบอลการทำกิจกรรมใช่ไหมคะนักเรียนอ่ะ สรุปได้คร่าวๆดังนี้เนาะสาม สามหัวข้อของเราสาเหตุที่เกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อหนึ่ง การเล่นกีฬา ความไม่สมบูรณ์ของร่างกายถ้านักเรียนบาดเจ็บไม่สบายแล้วนักเรียนไปเล่นกีฬาก็จะทำให้เป็นไงลูกเกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมคะอย่างนักเรียนไม่สบายนักเรียนไปวิ่งตากแดดเนี่ยก็อาจจะทำให้หน้ามืดแล้วล้มลงได้อ่ะยืดเหยียดกล้ามเนื้อไม่เพียงพออ่ะอย่างเช่นนักเรียนไปเตะฟุตบอลนักเรียนไปเตะฟุตบอลแต่นักเรียนไม่ได้ออกกำลังกายไม่ยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนเลยก็อาจจะทำให้นักเรียนเป็นไงลูกเอ็นฉีกหรือว่า เกิดการตะคริวอ่ายกตัวอย่างนักเรียนโรงเรียนกีฬาว่ายน้ำในชั่วโมงของคุณครูถ้านักเรียนไม่ คูลดาวก่อนไม่วอร์มร่างกายก่อนก่อนที่ลงไปในน้ำนักเรียนก็จะเกิดอาการเป็นตะคริวใช่ไหมคะอ่ะ การออกกำลังกายการออกกำลังกายไม่ถูกวิธี นี่อย่างเช่นในรูปเลย นักเรียนไปยกของที่หนักเกินไปไปเล่นเครื่องออกกำลังกายที่หนักเกินไปจะทำให้กล้ามเนื้อของนักเรียนฉีกเนาะออกกำลังกายยังหักโหมมากเกินไป นักเรียนมีกำลังวิ่งแค่สองรอบแต่นักเรียนก็ฝืนวิ่งต่ออีกสองสามรอบเนี่ยก็ทำให้เป็นไรลูก ร่างกายของนักเรียนออกกำลังกายหนักมากจนเกินไปก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุเนาะ ส่วนอุบัติเหตุ ไม่ระมัดระวังความประมาทความคึกคะนองเห็นไหมเห็นไหมคะเล่นเครื่องเล่นเล่นของเล่น ไม่ระมัดระวังและประมาทก็อาจจะทำให้ตกจากเครื่องเล่นของเล่นได้อ่ะ กล้ามเนื้อของนักเรียนเกิดการบาดเจ็บนักเรียนจะมีวิธีการดูแลอย่างไรกล้ามเนื้อของนักเรียนเกิดการบาดเจ็บนักเรียนจะมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไร เรามาดูการดูแลรักษากล้ามเนื้อเมื่อเกิดการบาดเจ็บการดูแลรักษากล้ามเนื้อเมื่อเกิดการบาดเจ็บเนาะ ครูขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะลูกนะอ่าโอเค อ่ะ การดูแลรักษากล้ามเนื้อเมื่อเกิดการบาดเจ็บอ้าวอันนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุทางข้อเข่าเนาะ เข่าแดง นักเรียนจะมีวิธีการดูแลอย่างไร อ่ะ ตะคริว อย่างเช่น ถ้านักเรียนเป็นตะคริว นักเรียนจะทำอย่างไรลูก ฮะ อ่า ถ้าขานักเรียนเป็นตะคริว นักเรียนก็เป็นไงคะ หยุดและทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อในส่วนที่เป็นตะคริวก่อน ใช่ไหมคะ สาเหตุ สาเหตุของการเป็นตะคริว ก็คือกล้ามเนื้อไม่ได้เกิดการยืดบ่อยๆ การใช้กล้ามเนื้อมากเกินไป กล้ามเนื้ออ่อนล้า อาการมีอาการเกร็งและปวดมากบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาน่องเป็นต้น อ่า ตะคริวมักจะเป็นช่วงไหนลูก น่องใช่ไหมคะ ต้นขาใช่ไหมคะ อ่ะ ยิ่งขยับบริเวณที่เป็นจะยิ่งปวด กล้ามเนื้อแข็งเป็นก้อนนะ เป็นก้อนเป็นไตเป็นรูปเลย ใครเป็น ใครเคยเป็นตะคริวมั่งคะ อ่า คุณครูก็เคยเป็น เชื่อว่านักเรียนหลายๆคนก็เคยเป็นเนาะ อ่า ทีนี้เรามาดูการดูแลรักษาของการเป็นตะคริว หนึ่ง หยุดการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อส่วนที่เป็นตะคริวในตอนนั้นเลย สอง ใช้มือนวดกล้ามเนื้อมัดที่เป็นตะคริวเบาๆ สมมติว่านักเรียนเป็นที่น่องใช่ไหมลูก นักเรียนก็ใช้มือนวด นวดกล้ามเนื้อตรงที่เป็นตะคริวเบาๆนะลูก อย่านวดแรงนะคะ แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อส่วนที่เป็นตะคริวอย่างในรูปเลย เห็นไหมให้เพื่อนยืดให้ใช่ไหมคะ เรายืดเองได้ไหมลูก อ่า ถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็ยืดได้ แต่ถ้าเรามีเพื่อนอยู่หรือคุณครูอยู่ก็ให้เพื่อนช่วยเนาะ การยืดกล้ามเนื้อ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อเมื่อเป็นตะคริวทำได้สามแบบนี้เลยที่คุณครูบอก อันหนึ่ง ให้เพื่อนช่วยใช่ไหมคะ สอง ทำเอง เห็นไหม เห็นไหม ให้นั่งหรือนอนใช่ไหมคะ รูปที่สองเป็นรูปนอน แล้วก็ทำในส่วนเนี้ย เพราะตะคริวส่วนมากจะอยู่ที่ต้นขาและน่องใช่ไหมลูก อ่ะ สามก็ยืดเหยียด การป้องกันไม่ให้การเกิดการเป็นตะคริว อ่ะ ทีนี้เรามาดูการป้องกันเนาะ ไม่นั่งนอนหรือเดินเป็นเวลานานๆ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหรือใช้กล้ามเนื้อมากเกินไป ฝึกยืดเหยียดกล้ามเนื้อในบริเวณที่มักเป็นตะคริวอยู่บ่อยๆ อ่ะกล้ามเนื้อบวมต่อไปมาเป็น สาเหตุอันแรกคืออะไรลูกเป็นตะคริวอันที่สองคือกล้ามเนื้อบวมนักเรียนมาดูนักเรียนเคยเป็นกล้ามเนื้อบวมไหมคะคุณครูเคยเป็นเนาะจากเกิดจากการอักเสบหรือข้อเท้าแพงข้อเท้าแพงแบบหมายถึงข้อเท้าที่เราเดินไปแล้วพลิกข้อเท้าพลิกก็เกิดการอักเสบกล้ามเนื้อบวมเนาะเราทีนี้เรามาดูสาเหตุ สาเหตุอุบัติเหตุข้อเท้าพลิกแพง แมลงสัตว์กัดต่อยอ่ะบางคนแพ้เนาะแพ้แพ้สัตว์ นักเรียนบางคนแพ้แพ้สัตว์ชนิดพวกผึ้งพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้กล้ามเนื้อของนักเรียนเกิดการอักเสบเนาะ นี่เห็นไหมเท้าพลิกเท้าแพงก็ทำให้กล้ามเนื้อบวมได้อ่ะอาการอาการมีอาการบวมปวดใช่ไหมนี่ เท้าบวมเลยยิ่งขยับบริเวณที่เป็นจะยิ่งปวด การดูแลรักษาส่วนการดูแลรักษาก็คือหนึ่งประคบเย็นก่อนลูกสองประคบร้อนอ่ะวิธีการรักษาก็คืออาการบวมเนี่ยนักเรียนจะต้องทำไงลูกอันดับแรกคือประคบเย็นแล้วก็ประคบร้อน อ่ะวิธีการป้องกัน วิธีการป้องกันก็คือระมัดระวังให้มากขึ้นป้องกันอย่างเดียวเลยลูกคือนักเรียนต้องระมัดระวังตัวตัวเองแล้วก็หลีกเลี่ยงป่ารกทึบ เพราะว่า อาการ กล้ามเนื้อบวมเนี่ยเกิดจากข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงอะไรใช่ไหมลูกแล้วก็เกิดจากสัตว์ถ้านักเรียนระมัดระวังตัวเองไม่เอาตัวเองไปอยู่ในที่ มีแมลงป่ารกทึบนักเรียนก็จะป้องกันได้ ต่อไปเป็นเป็นอะไรลูกกล้ามเนื้อฉีก นักเรียนเคยกล้ามเนื้อฉีกไหมคะส่วนตัวคุณครูยังไม่เคยเนาะอ่ะกล้ามเนื้อฉีก สาเหตุก็คือใช้กล้ามเนื้อมากจนเกินไปใช้กล้ามเนื้อมากจนเกินไปส่วนมากกล้ามเนื้อฉีกนี่จะเกิดกับกับใครลูกนักกีฬาเนาะการนักกีฬาที่เขาใช้กล้ามเนื้อมากเกินไปอ่ะแล้วก็เล่นกีฬาอยู่อย่างเช่นเตะฟุตบอลอยู่อย่างเงี้ยก็ทำให้กล้ามเนื้อฉีกการออกกำลังกายที่หนัก ก็ทำให้กล้ามเนื้อฉีกอ่ะต่อไปอุบัติเหตุเกิดจากอุบัติเหตุ ส่วนอาการของกล้ามเนื้อฉีกก็คือปวด บวม รอยแดงหรือรอยช้ำ เมื่อกดจะรู้สึกเจ็บ มีการเคลื่อนไหวที่จำกัดพอเราการเคลื่อนไหวเนี่ยเราก็จะแบบเสียวแสบเจ็บแป๊บๆใช่ไหมลูก อ่ะการดูแลรักษากันบ้างการดูแลรักษาประคบเย็นประคบร้อนแล้วก็พันผ้าเนาะพันผ้าล็อกเพื่อไม่ไม่ให้มันขยับและไม่ไม่เกิดการอักเสบ อ่ะ ทีนี้เราสรุปการดูแลรักษากล้ามเนื้อเมื่อเกิดการบาดเจ็บ ก็หนึ่ง สาเหตุของการบาดเจ็บ อันนี้คุณครูสรุปเนาะ สรุปจากที่เราเรียนมาเนี่ย สาเหตุของการบาดเจ็บกล้ามเนื้อก็คือหนึ่งจากการเล่นกีฬา จากการออกกำลังกาย จากอุบัติเหตุ วิธีการดูแลรักษาจำไว้ให้ขึ้นใจว่าทุกครั้งที่เกิดอาการบาดเจ็บ การบวมการอะไรอย่างเงี้ย ให้นักเรียนประคบเย็นก่อนทุกครั้งและประคบร้อนตาม แล้วก็อะไรลูก พันผ้าล็อกใช่ไหมคะ แล้วก็มีเครื่องหมายนี่เลย เซฟ ใช่ไหมคะ ปลอดภัยไว้ก่อน อ่ะ ก็จบไปแล้วเนาะ จบไปแล้วในเรื่องของ เรื่องของอะไรลูก เรื่องของการดูแลรักษากล้ามเนื้อเมื่อเกิดการบาดเจ็บ อ่ะ เราไปเรื่องต่อไปเลย ตอนนี้เราเรียนมาทั้งหมดสามเรื่องแล้วใช่ไหมคะ เรื่องระบบกล้ามเนื้อ เรื่องอะไรอีกลูก เรื่องระบบกล้ามเนื้อในเรื่องที่หนึ่ง เรื่องหน้าที่และความสำคัญของกล้ามเนื้อในเรื่องที่สอง และเรื่องที่สาม การดูแลรักษากล้ามเนื้อเมื่อเกิดการบาดเจ็บ อ่ะ เรื่องต่อไป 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 ความสำคัญของระบบ ระบบกระดูกและข้อต่อ อ่ะ เดี๋ยวเหลืออีกสองเรื่องนะลูก อ่ะ ทีนี้ ความสำคัญของระบบกระดูกและข้อต่อ เกมเปิดแผ่นป้ายทายโครงร่าง อ่า เล่นเกมกันก่อนสักนิดหนึ่งเนาะ อ่ะ ทายสิโครงร่างสัตว์อะไรเอ่ย มันเล่นได้ไหม เดี๋ยวเราลองดูก่อนเนาะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราไปเล่นกันในชั่วโมงดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคุณครูขอข้ามไปเลยนะคะนิดนึง อ่า ความสำคัญของกระดูก เดี๋ยวเกมเราไปเล่นในชั่วโมงหน้านะคะ เดี๋ยวครูจะเตรียมเกมไว้ให้เล่น อ่ะ ความสำคัญของระบบกระดูกและข้อต่อ อันนี้เราก็เรียนไปแล้ว วันนี้คุณครูก็จะมาสรุปสรุปง่ายๆให้ได้ใจความสั้นๆเนาะ ความสำคัญของระบบกระดูกและข้อต่อ นักเรียนคิดว่ากระดูกสำคัญต่อร่างกายของเราอย่างไร นักเรียนคิดว่ากระดูกสำคัญต่อร่างกายของเราอย่างไร นักเรียนลองตอบคุณครูซิกระดูกทั้งหมดในร่างกายของเรามีทั้งหมดกี่ข้อ มีกี่ข้อลูก สองร้อยหกชิ้นใช่ไหมลูก อ่า กระดูกมีทั้งหมดสองร้อยหกชิ้น นักเรียนคิดว่ากระดูกสำคัญต่อร่างกายของเราอย่างไร ช่วยในการเคลื่อนไหว นักเรียนดูรูปนะ กระดูกเนี่ยและข้อต่อของเราเนี่ย มันช่วยให้เราการดำรงชีวิตในการเคลื่อนไหว อ่ะ ความสำคัญของกระดูกและข้อต่อ ความสำคัญของกระดูกและข้อต่อนะ หน้าที่ของหน้าที่ของระบบกระดูกและข้อต่อเลยเรามาดูหน้าที่ อันนี้คือเรื่องสุดท้ายของวันนี้แล้วเนาะให้นักเรียนตั้งใจเรียนตามคุณครูนะ เดี๋ยวสอบทำไม่ได้นะคะ หน้าที่ของระบบกระดูกและข้อต่อ หนึ่ง ยึดเกาะกล้ามเนื้อและเอ็นทำให้เกิดการเคลื่อนไหว ยึดเกาะ กล้ามเนื้อและเอ็นทำให้เกิดการเคลื่อนไหว อันนี้คุณครูให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะอันนี้ให้ดูคร่าวๆ สองช่วยการทรงตัว สามเก็บแคลเซียม สี่ป้องกันอวัยวะภายใน ห้าผลิตเม็ดเลือด อ่า สองวโลชิต อ่ะ เรื่องความสำคัญของระบบกระดูกและข้อ เดี๋ยวคุณครูจะมาต่อให้ในสัปดาห์หน้าเนาะ เพราะว่าสัปดาห์นี้หมดเวลาและ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาเรียนความสำคัญระบบกระดูกและข้อต่อกัน ให้อ่าให้นักเรียนตั้งใจ เรียน ถ้านักเรียนเข้าเรียนเสร็จแล้วให้นักเรียนเปิดดูคลิปย้อนหลังนะคะ ในเรื่องของกล้ามเนื้อที่คุณครูสอนไประบบกล้ามเนื้อทั้งสาม สามหัวข้อ อาทิตย์หน้าคุณครูจะสอบนะคะสามหัวข้อนี้ก็คือหัวข้อระบบกล้ามเนื้อ หัวข้อหน้าที่และความสำคัญของกล้ามเนื้อ และหัวข้อสุดท้ายการดูแลรักษากล้ามเนื้อเมื่อเกิดการบาดเจ็บสามหัวข้อนี้คุณครูจะสอบสัปดาห์หน้าสอบในชั่วโมง ให้นักเรียนอ่านทบทวนในพอยต์ของคุณครูได้เลยสำหรับวันนี้ คุณครูก็ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเรียนกันในเรื่องความสำคัญของระบบกระดูกและ ข้อต่อเมื่อเราสอบเสร็จเนาะอ่าโอเคสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ ให้นักเรียนไปทบทวนนะคะ ทบทวนทั้งสามหัวข้อเกี่ยวกับ ร่างกายของเราอ่ะและอาทิตย์หน้าคุณครูสอบ ขอให้นักเรียนเข้าเรียนตรงตามเวลานะคะ สวัสดีค่ะ